ของจุดตรงนี้ฮะที่ จะให้ทาง บ้านเพเนี่ย มีการเศรษฐกิจที่ดีขึ้นครับ
คือจะทำเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับก็คงจะต้องพัฒนานะครับสถานที่ท่องเที่ยวขอโทษนะ <coughs> ก็คงพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับปรับปรุงท่าเรือนะครับให้มีความสะดวกสบายเป็นสมัยใหม่ขึ้นนะครับตลาดที่เห็นนะครับตลาดร้อยเสาก็เป็นตลาดแห่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวก็เป็นของเทศบาลซึ่งก็เป็นของเทศบาลบ้านเพนะครับซึ่ง คณะก้าวหน้าเราก็จะส่งตัวแทนผู้สมัครลงแข่งขันใน การแข่งขัน ท้องถิ่นบ้านเพที่จะมาถึงด้วยนะครับก็เพื่อจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการปรับปรุงนะครับ เศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมของบ้านเพให้กลับขึ้นมาให้กลับมาดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ
เรื่องของงบประมาณหน่อยหนึ่งครับ เรื่องที่ตอนนี้ครับมีการบอกว่าทางด้านของอนุเนี่ยผ่านเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ครับครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเห็นชัดเลยผมยกตัวอย่างนะครับอย่างบ้านเพเนี่ยชัดมากบ้านเพ นอกจากธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วอะไรเป็นภาคธุรกิจหลัก ภาคการประมง นะครับภาคการประมงมี2ส่วนคือภาคการประมงพาณิชย์กับภาคการประมงพื้นบ้านภาคการประมงพื้นบ้านก็คือภาคการประมงที่ทำกันในครอบครัวนะครับคุณพ่อออกไปหาปลาตอนเช้าเอากลับขึ้นมานะครับให้คุณแม่แม่ค้าขายที่แผงตลาดตอนสายๆนะครับส่วนภาคการประมงพาณิชย์เนี่ยตายหมดแล้วถ้าเราไปดูหาดที่ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่นะครับที่สะพานเรือนะครับสะพานเทียบท่าเรือเนี่ยจะพบป้าย ของพี่น้องชาวประมง ที่บอกว่าขอให้ช่วยรัฐบาลมารับซื้อเรือขอขายเรือคืนรัฐบาลเพราะอะไรเพราะพวกเขาหมดหวังหมดกำลังใจในการประกอบอาชีพชาวประมงพวกเขาไม่เหลือซึ่งความหวังในการดำเนินชีวิตการประมงต่อภาคการประมงพาณิชย์ของบ้านเพกำลังล่มสลายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกฎมาตรการที่เข้มงวดเกินไป บทลงโทษที่รุนแรงเกินไป ผนวกกับ กฎ ที่ จำกัดการเข้ามาทำงานของแรงงานต่างด้าวนะครับที่ ทั้งกระบวนการที่ช้ารวมถึงค่าใช้จ่ายที่แพงในการดึงแรงงานต่างด้าวเข้ามาต้องบอกว่าในภาคการประมงตรงนี้แรงงานส่วนใหญ่ที่มาเป็นแรงงานมาจากเขมร นะครับเมื่อการเอาแรงงานเข้ามา1คนใช้เวลาถึง 2-3 เดือนใช้ค่าใช้จ่ายถึง 30,000 บาทต่อคน มันทำให้ไม่มีคนมาทำงานดังนั้น กฎระเบียบที่เข้มค่าปรับบทลงโทษที่รุนแรงบวกกับการเอา แรงงานต่างด้าวเข้ามาที่ยากลำบากและแพงมันทำให้พวกเขาประกอบอาชีพต่อไปไม่ได้หลายคนกำลังทิ้งเรือประมงไปดูก็น่าจะเห็นเรือประมงที่จอดทิ้งอยู่ มันเกี่ยวข้องยังไง มันเกี่ยวข้องกับเรือดำน้ำยังไงภายใต้ภาวะที่ประชาชนลำบากขนาดนี้งบประมาณที่นำไปซื้อเรือดำน้ำควรจะต้องเอามาเยียวยาประชาชนอย่างน้อยถ้าเขาหมดขวัญหมดกำลังใจที่ประกอบอาชีพต่อไปควรจะมีกองทุนให้เขาสักก้อนหนึ่ง นะครับ เพื่อเปลี่ยนทักษะเพื่อลงทุนในอาชีพใหม่ ทุกวันนี้ทุกคนมีแต่หนี้สินที่เพิ่มขึ้นเรือที่ต้องจอดมีค่าใช้จ่ายที่ต้องบำรุงรักษามีค่า BMS ที่ต้องจ่ายทุกเดือนถึงแม้จะไม่ได้ออกไปหาปลา นะครับทำให้ พวกเขาสิ้นหวัง เราเห็นเลยว่า งบประมาณของประเทศที่มีอยู่จำกัด ในปีนี้มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องซื้อเรือดำน้ำช้าไปอีก1ปีแล้วค่อยมาพูดคุยกันเรื่องการซื้อเรือดำน้ำก็ได้แต่อย่างน้อยไอ้ 4,000 กว่าล้านบาทงวดจ่ายงวดแรกในปี 64 มันควรจะเอามาฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศอย่าลืมว่า 4,000 ล้านนี้นะครับ ซื้อเรือดำน้ำประเทศจีน 4,000 ล้านนี่วิ่งตรงไปจีนเลย ไม่มีเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าเอามาลงทุนเอามาเยียวยาฟื้นฟู นะครับพี่น้องที่ลำบากมันจะเกิดการหมุนเวียนในประเทศขึ้น ก็สำหรับผมยืนยันว่าเราไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้มีการ ซื้อเรือดำน้ำลำที่2และลำที่3เพิ่มขึ้นในปีนี้ซึ่งทางผมแล้วก็พรรคก้าวไกลได้แสดงจุดยืนเรื่องนี้ชัดไปแล้วในชั้นอนุกรรมาธิการ